เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruits โอ้โห บอกได้เลยว่านะอ่านะหายกันไปหายกันไปนานไหมไม่นานหรอกนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เกาะลับนะครับอ่าและก็มีอะไรบางอย่างที่มันลับๆอีกแล้วนะครับสำหรับดัน Dark นะครับเออนะฮะโอเค สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่โก้จะลองไปตามหาเกาะลับดูนะครับใน patch นี้ว่าเกาะลับเนี่ยมันหายากขนาดไหนนะครับหรือว่ายังหาเจอกันอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะซิ่งไปเลยนะครับจริงๆเนี่ยพี่โก้เนี่ยอัดคลิปเนี่ยหลายคลิปมากๆเลยนะจริงๆเนี่ยอัดมาหลายคลิปมากๆเลยเกี่ยวกับดันดงดัน Dark อะไรเนี่ยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ หาเกาะลับอยู่นะครับแต่ว่านะครับมันไปเจอบางสิ่งนะครับบางสิ่งที่มันเล็กๆอยู่เห็นปะนะครับเป็นก้อนๆอยู่เหมือนมีเมืองอยู่กลางทะเลนะครับเมืองกลางทะเลลับอันนี้นะครับมันจะใช่เกาะลับหรือเปล่าเมื่อพี่โก้ นะขับเข้าไปเรื่อยๆนะครับใกล้ๆเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าไม่เจอนะครับ คราวนี้พี่โก้นะครับลองลงดันแบบสุ่มนะครับหลายดันมากนะครับแต่พี่โก้เจออะไรแปลกๆที่ดัน Dark นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอ่านะ โอเคกดพูดคุยไปจากนั้นก็แลกชิปมาครับหลังจากที่พี่โก้ได้ทำการแลกชิปมานะครับผมอ่านะฮะก็ได้พบกับอะไรบางอย่างแปลกๆนะครับอ่าตอนนี้เล่นเผาเงือกนะครับปรากฏว่าดัน Dark นะครับเรามองไปฝามือเนี่ยนะครับมันมีเมืองอยู่นะครับซึ่งเมืองเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเมืองที่แบบเราเล่นอยู่ปกติในโลกสามเลยนะและที่สำคัญคือไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีเรือนะครับกระโดดก็ยากนะครับลองเอาเรืออันนี้นะครับผมเออลองเอาเรืออันนี้เลยนะครับไปดูนะครับขับไปดูว่าจะเป็นไงนะครับสำหรับเรือนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ ซึ่งตอนพี่โก้มาลงดันนะครับพี่โก้มาลงดันพร้อมกับพี่จ๋านะนะครับโอเคเห็นไหมเห็นชัดมากนะครับว่าลักษณะเมืองมันเหมือนเมืองโลกสามนะครับถ้าเรามาดัน Dark เนี่ยนะครับเรายังจะกลับไปยังโลกสามได้หรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆพี่โก้ขี่เรือนานมากๆนะครับสังเกตจากเวลาด้านบนอันนี้คือเราอยู่ในดันจริงๆไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะว่ามันเป็น เวลาของดันนะครับสังเกตว่าใช้เวลานานมากๆนะครับใช้เรือมาประมาณเกือบจะสิบนาทีกว่านะครับผมและที่สำคัญผลปีศาจเกิดระหว่างดันเดี๋ยวเรามาดูว่าผลปีศาจที่เกิดระหว่างดันเนี่ยมันจะเป็นผลระดับไหน legend ผลธรรมดา legendary หรือว่าจะเป็นผลระดับตำนานแบบ mythical เอ้ยไม่ใช่ทุย mythical นะครับโอเคไปแบบซิ่งๆเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นไง มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้อืมเกือบจะไม่ทันนะครับเหลือแค่ ห้าสิบเอ็ดวินาที สุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าพี่โก้นะเดี๋ยวลองดูนะครับไปกันเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปครับ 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 let's go จะทันไหม จะทันหรือเปล่า เฮ้ย ต้องใช้ผลประตูนะครับ เฮ้ย เรามาถึงแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นเกาะมังกรจริง แต่เราจะจะเหยียบได้ไหมนะครับ ถ้าเรามาจากดันนะครับ มันจะเหมือนกับที่เราเล่นปกติหรือเปล่าอยากรู้นะครับ แต่รู้สึกว่าเวลาเรามามันเป็นหมอกเป็นหมอก เหมือนว่าตอนเราตีแอดมินน่ะประมาณนั้นเลยเห็นป่ะนะครับ มันเป็นหมอกเป็นหมอกอ่ะ แต่เราก็ยังมายืนได้นะ หน้าตรงนี้เนี่ยครับผมยืนได้ปกติ เอ้ย เหมือนมีอะไรเคลื่อนที่ไปแว็บหนึ่งเมื่อกี้นะครับ อ๋อ มีมงมีมอนมอนตีเราเข้าไหมเฮ้ย มอนก็ตีเราอะไรเข้าเรียบร้อยเลยนะ เออเนี่ยครับ แปลก เอ้า หลุดมานะครับ โอ้โห มาปกตินะครับ แต่ว่าผลไม้เกิดพอดี เดี๋ยวเราไปดูว่าผลไม้ที่เกิดระหว่างดันเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับ เออนะ และเราก็มาเหยียบเมืองได้แล้วด้วยนะครับ เมื่อกี้ โอ้โห สูตรนี้นี่ได้มาแต่ใดนะครับ งงเหมือนกันนะครับ แสดงว่าดันเนี่ยอยู่ในทะเลเนี่ยหลายดัน ใครเคยไปเจอดันอะไรบ้างนะครับ และไปช่วยลงดันของคนอื่นที่แบบไม่ใช่เป็นดันของเราอะ เป็นดันอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันได้นะครับ <laughs> เออ งงเหมือนกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผลผลไม้ปีศาจนะครับ ที่พี่โก้ว่าเนี่ยมันเป็นผลไม้อะไรนะ อยากรู้เหมือนกัน มันดีแค่ไหนนะครับ ดีหรือเปล่า ดีแค่ไหน ดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค let's go อยู่ด้านบนนะ หนึ่งร้อยเมตรแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วนะครับผมว่ามันคือผลอะไรกันแน่ ผลจังใดกันแน่นะครับผม โอเค ไปครับ ด้านบน เฮ้ย อยู่ด้านบน อยู่ อยู่ด้านล่างวะ ห้าสิบเจ็ด โอเคครับ กิจกรรมแจกนะครับผม อันนี้ ไอ ดี นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ อ่า ใครเป็น เอฟ ซี พิโก้ตัวจริงก็ยินดีด้วยนะครับ อ่า นะฮะ แขวงอยู่ในคลิป เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ผลระดับ mythical โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อเลยทุกคน จริงๆ นี่ โอ้โห เฮ้ย ผลชาโด ผลที่ถูกลืม โอ้โห สุดยอดวันนี้นะฮะ เก็บได้ผล mythical โอ้ยังเอา สุดนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับผมว่าได้ผลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ และใครเจอผลดีๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อน ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ